นานไงนาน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 ทุกทีสินะโอ้ย นี่ ฝนตกอีกแล้วทำไมฉันอยู่บ้านตั้งนานแล้วฝนไม่ตกร้อนก็ร้อนแล้วดูสิ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะดูทั้งวันไม่ตกพอเริ่มซักผ้าตากผ้าล้างรถแล้วฝนตกเลยมาให้เปียกให้ชุ่มฉ่ำไปเลยโอ้ยช่วงนี้นะคะบ้านเราเนี่ยมีร่องมรสุมค่ะพัดผ่านประเทศเมียนมาสปป.ลาวตอนบนและเวียดนามตอนบนค่ะแล้วก็ยังมีพายุโซนร้อนเจิมปากาบริเวณชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้แต่ว่าพายุลูกนี้เนี่ยส่งผลทางอ้อมนะคะส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นบ้านเราก็เลยมีฝนตกหนักมีคลื่นลมแรงทะเลอันดามันตอนบนนั้นคลื่นสูง 2-3 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงได้มากกว่า 3 เมตรพี่น้องชาวเรือขอให้งดเดินเรือไปสัก 1-2 วันนะคะ เฮ้ยว่าแล้วไปดูกันต่อแต่ละภาคจะเป็นยังไงภาคเหนือเป็นยังไงในภาคเหนือฝนเยอะไหมโอ้ภาคเหนือฝนเยอะเหมือนกันค่ะภาคเหนือเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากทางตอนบนของภาคนะคะแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่และตากมีฝน 70% ของพื้นที่ค่ะภาคอีสานมีฝน 60% ของพื้นที่ตกหนักแถวหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางมีฝน 40% ของพื้นที่มีฝนตกหนักแถวนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีและราชบุรีค่ะภาคตะวันออกมีฝน 60% ของพื้นที่ตกหนักแถวนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดค่ะโดยแถวระยองและตราดระวังฝนตกหนักคลื่นลมแรงเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่รับลมนะคะส่วนภาคใต้มีฝน 30-40% ของพื้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ระวังฝนกันด้วยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตกกระจายตัวดี 40% ของพื้นที่ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนมากก็จะมาในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ ช่วงนี้เนี่ยระวังอันตรายจากฝนสักหน่อยนะคะแต่จะว่าไปเปรมก็ชอบนะคะฝนตกลงมาก็เย็นดีคืนนี้ก็นอนหลับสบาย แต่ก่อนล้างรถจะทำอะไรคิดไม่ออกก่อนที่จะเดินมาจะล้างรถทำอะไร ตากผ้าทิ้งไว้โอ๊ยขอตัวไปเก็บผ้าโอ๊ยหรือว่าซักใหม่ดีนะฝนตกแบบนี้นะสวัสดีค่ะอุ้ยฝนนะฝนนึกจะมาก็มาไม่ถามกันบ้างเลยว่าฉันทำงานบ้านอะไรอยู่บ้าง